เนี่ยร้านอาหารกงพะเนียง นี่เขมราฐครับเขมราฐมึงมึงมามา อาหารรีวิวก่อน เอ้ย ติดกับวัดวัดกลางเนาะนี่ นี่วัดกลาง กงพะเนียง ริมโขงเลย เป็นบ้านใหม่โบราณเด้อบ้าน เขมราฐธานี เขมราฐธานี นี่ รุ่นเก่า มีรุ่นเก่าพร้อมนี่ เอ้ยร้านอาหาร งามเลย งามต้น ส้มต้นไม้ เป็นบ้านแบบติดริมโขงเลย เปิดร้านอาหารนะนี่ เออ บ้านใหม่ นู่น นู่นคือฝั่งลาว เบิ่งบรรยากาศ นั่นคือ ท่าปัดชุมบ่อยู่ฝั่งลาวทาง โอ้โห บ้านกงพะแนง เบิ่งเบิ่ง มาดูช่วงนี้ เออ อืม ข้ามไปแล้ว ข้ามไปลาวแล้วนะ เออ บรรยากาศเขาดี นี่นาฝนนี่อู้ย ถ้าไหนก็ไปตลาดกุดจานไอ้ต้นจาน ริมโขง มาแล้วมาแล้ว แต่ว่าบรรยากาศยามคืนนี่โอ้สิดีเด้นี่ เบิ่งทางลง อืม ทางลงเว้ย ถิ่นดั้งเดิมเนาะ นี่มันใช่โขง ถนนนี่นะเบิ่ง เอ้ยมันก็งามของธรรมชาติ เบิ่ง อ่าพูนทางไป กิมปิ๊ม ไปวิวบรรยากาศ พู้นเมืองลาว เบิ่ง บรรยากาศยาม ยามไอ้หน้าฝนมันก็สิมีต้นหยังหลายเนาะ ต้นไม้ต้นตอพวก ตามริมน้ำ แต่มันก็อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นดี บรรยากาศ ไปละ อันนั้นเขาจะมาตลาด มาตลาดเมืองไทย กลับแล้ว เอาเบิ่งบรรยากาศงามๆ บรรยากาศร่มรื่น โอ้ คันฝนตกเมื่อคืนนี่หนักเติบ ถ่ายตอนฝนตกใหม่ๆนี่ โอ้ย งามเด้นี่ พู้น ทางนั้นสิลงไป ลงไปปากเซ โขงเจียม ทางนี้ โขงเจียม พู้นแล้วก็เอ่อ โพธิ์ไชยพู้น ขึ้นมาทางนี้มา น้ำโขงทางนี้ก็พู้นแล้วไปอำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม ทางนี้ ไปซั่น ในลาน บ้านแบบ เฮือนหลวง บ้านกงพะเนียง เป็นบ้านไม้เก่าเนาะ สมัยโบราณ เขมราฐธานีสองร้อยปี เนี่ย ร้านเพิ่นอยู่นี่เด้อ ตรงกับวัดกลาง เขมราฐธานี เก่าแก่เด้อนี่ อืม
พันหก ว่าเจ้าคิดนี่จ่ายเท่าไหร่ พัน
เอ้า
เดียว
น้ำปลาข้างแม่นบ่ อันนี้หยังนี่ ยำ ยำ